ธรณีอันสูงค่า พลาพ้นมากมายวันข้าวพร้อมผู้สุแนว จัดไว้แล้วสิขอก้าวคำถวาย รวมทั้งหญิงทั้งชายคู่สุคนในวันนี้ มีมาไว้หลายแนวสิขอ เยิน องค์ธรณีผู้อยู่พื้นให้มาได้รับเอา เขาและนำตามว่าสมควรจะ ขอให้เล่งทางละด่วนมาทางที่ ขอแม่ท้องละนี้เจ้า มาเอาดายา ทาน ทางลูกหลานได้แต่งไว้ เทวา ไทย ให้ด่วนมา นี่น้อง มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาตั้งไว้เพื่อบูชา
ตอนเปิดคือดีๆอยู่
เวลาและงามยามดีเชิญธรณีแม่สีแผ่นดินรวมพ้นทั่วธานีขอชีนอยู่ดีมีแห่งแสงทองส่องฟ้าตะพี แสงทองส่องฟ้าตะพีเมื่อธรณีให้มีความสุขทุกอย่างให้แม่ปลดไหล สิคอยทำแต่สิ่งดีๆขอบารมีให้แม่คุ้มครองขอบารมีให้แม่คุ้มครองน้องดีที่มาเมื่อนี้รวมเป็นสักขีพิธีสูงส่งประสงค์ให้แม่ชี้นำให้เศร้า คำให้พ้นความทุกข์สิเศร้าหรือคำให้พ้นความทุกข์ให้พรลูกผู้สุคนอยู่ในสากลให้พ้นให้ผ่านองค์แม่โปรดประทานให้คำขานเบิกธรณีสิ่งที่ดีๆให้ได้พบพอสิ่งที่ดีๆให้ได้ พบพอ ขอให้มีสุขล้นความทุกข์จรให้พ้นผ่านปาฏิหาริย์สู่ดานปาฏิหาริย์สู่ดานให้ผ่านพ้นแต่สิ่งดี นี่น้อ น้อ ขอนำหลายๆให้กลายเป็นดีชีวิตสดใสทำอย่างลงไปให้ได้เป็นผลสุขคนพี่น้อง ให้ลองไปเมาสิเอาเรื่องอย่างตั้งใจสร้างก่อนอธิษฐานขอพรร่างอรช แม่ธรณี
ถวายไว้และบูชาตรงผืนแผ่น